วางแผนเดิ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 นบวกครับ ครับ
น้องครับ คิดไหมว่าเกมเกมจะกลับมาแบบแบบแบบน็อกเลย
ก็ ก็คิดคิดคิดอยู่ครับ
อืมจังหวะไหนที่ทำให้เราคิดว่าเราน่าจะกลับมาชนะเขาได้
ยกหนึ่งยกสองยกสามผม หนีบแขนได้อยู่ครับล็อกแขนได้ครับ
อืมแต่ว่ารูป
คิดว่าน่าจะมีโอกาสฟัน
รูปร่างรูปร่างชกๆเราดูเสียเปรียบเขาชัดเจนเลยนะ
เสียครับ
อึดอัดไหมเจอนะชกสูงสูงยาวๆแบบเนี้ย
ครับยกยากครับ
ชกยาก จะอาวุธไหนของเขาเลยที่ที่ที่ทำให้เราอึดอัดล่ะ
เข่าครับ
เข่า
เขาสูงครับ
จังหวะนั้นถ้าเกิดคิดว่าศอกนั้นไม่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 เกิดขึ้นอีกเกมจะจบแบบไหนอะ
ผมคิดว่าน่าจะชนะอยู่ครับ
อ๋อเราคิดว่าเราน่าจะคุมเกมคุมสถานการณ์ได้อยู่
ครับครับ
จังหวะนั้นล็อกแขนบล็อกแขนได้ก็ฟันทีเดียวเลย
ครับ
แบบไม่ต้องนับเลยนะจังหวะนั้น
ครับ
จังหวะนั้นที่ฟันศอกไปคิดไหมว่าเขาจะลุกขึ้นมา
ไม่ไม่คิดเลยครับคิดว่าโดนเต็มๆเลยครับ
เรามั่นใจเลยฟันดอกนั้นก็คิดว่ามั่นใจไม่น่ารอดแล้ว
ครับ
น่าจะน็อกเอาท์แล้ว
ครับ
โอ้เด็ดขาดจริงๆกี่ไฟต์แล้วที่เราชนะมา
อ๋อเพิ่งมาแจ้งเกิดครับ
เพิ่งมาแจ้งเกิดไฟต์แรกสามไฟต์ที่ผ่านมายังยังชนะใครไม่ได้เลย
สามไฟ ชนะไฟเดียวครับ
ชนะไฟต์เดียวแล้วก็แพ้สองไฟต์ไฟต์นี้กลับมาแจ้งเกิดได้เป็นไงบ้างครับน้ำหนักนี้
น้ำหนักนี้ก็ พอดีครับ แต่เมื่อเช้ามาเกินเยอะหน่อยตอนช่างที่บ้านมีปัญหาครับ
อืมไม่ไม่เห็นเห็นเห็นว่ามาเกินแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับการทำหนักเยอะไหมฮะ
ไม่ครับ ทางปกติครับ
ก็คือ ทำปกติร้อยสิบเอ็ดยังต่อยได้แต่ว่าตาชั่งที่บ้านมันไม่ตรงกับเวที
ได้ครับ ใช่ครับ
ทำให้การเปรียบเทียบนี่มันสับสนวุ่นวายเลย
ครับผม
เมื่อเช้าเรามาทำกี่ปอนด์ครับ
แล้วสองสองเกือบสามปอนด์ครับ
โอ้โหสองกับสามปอนด์แต่ว่า ตกกลางคืนนี่ฟันศอกน็อกเลย
ครับ
แต่วันนั้นก็ไม่น่าจะ คิดว่าจะชนะน็อกนะ
ครับ
มีอาชีพเท่าไหร่ครับดูว่าขึ้นมาแล้วก็เป็นรองเขาด้วย
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ครับ
โอ้สับศอกน็อกแบบนี้เด็ดขาดสวยๆแบบนี้ไม่มีอาชีพเลย เชื่อว่าเดี๋ยวไฟหน้ามีอาชีพให้แน่นอนครับน้อง
ครับผม
พอใจกับผลงานของของเราไหมวันนี้
พอใจอยู่ครับ
ตรงไหนบ้างที่ทำให้เราพอใจวันนี้
ก็ ไอ้จนได้ลูกศอกนี่แหละครับเกมที่ตั้งที่ตั้งใจไว้ตามแผนครับ
อืม ครับก็ฝากถึงแฟนๆที่เชียร์เราหน่อยครับน้อง
ครับฝากฝากติดตามด้วยครับไฟหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับผม
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้ครับกับแล้วก็ยินดีด้วยกับชัยชนะไฟต์นี้ครับผมครับ
ได้ได้ไปต่อด้วย
พอเลย